สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สำหรับปี 2567 นี้ มีดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวงได้แก่ดาวพฤหัสในวันที่ 30 เมษายน โคจรจากราศีเมษภพปัตตนิย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภพมรณะ ซึ่งส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก เพราะการที่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริโคจรสถิตภพมรณะ ทำให้ความลำบากยุ่งยากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากศัตรูคู่แข่งหมดสิ้นไป ตลอดปี 2567 นี้ ดาวที่โคจรในจักรราศีมีทิศทางที่ดีให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากทั้งด้านการเงินการงานโชคลาภและด้านคู่ครองความรัก จะมีช่วงปลายปีที่ชะลอตัวลงบ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีไปจนตลอดสิ้นปี ดาวที่โคจรในจักรราศีช่วงปี 2567 นี้ ตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลจะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอังคาร สำหรับด้านการเงินช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 ตุลาคมดาวอังคารโคจรสถิตภพสุภะภพแห่งความเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองช่วงนี้ด้านการเงินจะเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากจะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดและมีผู้ใหญ่สนับสนุนด้านการเงินเป็นอย่างดี หลังวันที่ 19 ตุลาคมผ่านเดือนพฤศจิกายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจ ระยะนี้ด้านการเงินจะชะลอตัวลงรายได้ด้านการเงินไม่คล่องแคล่วเหมือนเดือนที่ผ่านมาสภาวะด้านการเงินมีแนวโน้มที่จะตกต่ำลงแต่ก็ไม่มากนักยังทรงตัวอยู่ได้ไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีตุล ตลอดช่วงปลายปีนี้ช่วงต้นเดือนกันยายนถึงกลางเดือนตุลาคมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่หลังวันที่ 19 ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นปีด้านการเงินจัดอยู่ในขั้นที่ชะลอตัวลงครับโดยภาพรวมช่วงต้นปีกลางปีและปลายปีด้านการเงินจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวจันทร์ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะวันที่1เดือนกันยายนถึงวันที่19เดือนตุลาคม ช่วงนี้ด้านการงานเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมากจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไม่ว่าจะลงทุนธุรกิจด้านใดมักจะประสบผลสำเร็จดังหวังอยู่เสมอๆทั้งนี้เพราะดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสุภะภพแห่งความเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าว ช่วงวันที่19ตุลาคมผ่านเดือนพฤศจิกายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ด้านธุรกิจการงานยังทรงตัวอยู่อย่างต่อเนื่อง สำหรับธุรกิจด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินจะชะลอตัวลงและอยู่ในทิศทางที่มีแนวโน้มจะต่ำลงเพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจโคจรสถิตภพกัมมะส่งผลให้ด้านการงานพลอยมีปัญหาตามไปด้วยช่วง2 เดือนครึ่งปลายปีระยะวันที่19ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม การลงทุนด้านธุรกิจต่างๆจะชะลอตัวลง ยังไม่เหมาะแก่การลงทุนครับ สรุปด้านการงานช่วงปลายปีก็ยังจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควร สำหรับช่วงต้นปีกลางปีและช่วงปลายปีโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอังคาร ระยะช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพสุภะและภพกัมมะ ระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่19ตุลาคมดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพสุภะช่วงนี้ก็เป็นช่วงดีอีกช่วงหนึ่งนะครับสำหรับคนโสดถ้าได้พบรักและแต่งงานจะได้คู่ครองที่มีหลักฐานและฐานะดีเป็นคนใหญ่คนโต แต่งงานแล้วจะตั้งตัวได้มีทรัพย์สินเงินทองอุดมสมบูรณ์ทั้งสถานะความเป็นอยู่และตำแหน่งหน้าที่การงาน หลังวันที่19ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพกัมมะ ระยะนี้ด้านความรักอยู่ในทิศทางที่ไม่ค่อยจะดีครับเพราะดาวแห่งความรักมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิดระยะนี้จะต้องเหน็ดเหนื่อยและเครียดกับการทำงานหาเงินเป็นอย่างมากไม่ค่อยมีเวลาให้ด้านความรักมากนักทำให้ด้านความรักจืดจางลงไปกว่าเดิมคนโสดช่วงนี้ไม่มีเกณฑ์ที่ดีสำหรับด้านความรักครับสรุปด้านคู่ครองความรักช่วงปลายปีระหว่างเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอาทิตย์ ระยะช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพลาภะภพวินาศภพตนุและภพกดุมภะ ด้านโชคลาภช่วงนี้จะดีอย่างมากๆครับช่วงที่ดาวอาทิตย์โคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรช่วงนี้จะมีโชคลาภเกิดขึ้นอยู่อย่างไม่ขาดเป็นโชคลาภใหญ่ทั้งด้านการเงินการงานและเกียรติยศชื่อเสียงช่วงที่ดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพวินาศอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรทำให้โชคลาภก็ยังส่งผลดีแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากสรุปด้านโชคลาภช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลคือทิศประจำตัวคือทิศตะวันตกทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนทิศแห่งการงานคือทิศเหนือทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือ สำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ในปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆ ไปยังทิศที่ดีหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านไปยังทิศที่ดีซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคลจอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งอยู่ในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น ของชาวลัคนาราศีตุลครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลคือ เลข 6 เลขประจำตัวตน เลข 3 เลขแห่งการเงิน เลข 2 เลขแห่งการงาน เลข 1 เลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอก ใช้กับเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลข 2 เลขแห่งการงาน ปักธูป15 ดอก บูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติ เลข 3 เลขแห่งการเงิน ปักธูป8 ดอก บูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติ เลข 1 เลขแห่งโชคลาภ ปักธูป6 ดอก บูชาพระพุทธรูปปางถวายเนตร จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์ จะสร้างความเป็นสิริมงคล และเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ